สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนี้นะเราจะพามาทดสอบปืน Glock 34 นะครับออสเตรียงานจากค่าย WE นะครับตัวนี้นะเป็น Full Marking นะครับ Glock ตาม Glock นะครับตูดก็ Glock อันนี้สวยดีนะครับมี Gen 3 กับ Gen 4 เด้อพี่น้องเด้อนะครับมีทั้งลาย Gen 3 และลาย Gen 4 แล้วแต่ที่ชอบนะครับตัวนี้เป็นลาย Gen 3 เราเอามาแต่งแรงนะครับก็ ให้ดูภายในนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ ใส่เป็น แบริ่งนะครับแบริ่งลูกปืน hammer แล้วก็ ข้างในเนี่ยเราใส่ท่อรีดนะครับท่อรีดจะมองได้จากตรงนี้นี่ท่อรีด นี่ ท่อรีดอยู่ข้างในนะครับมานี่ครับเป็นท่อยาวนะครับก็จะยาวอยู่ประมาณนี้ เป็นท่อ8นิ้วนะครับ ประกอบกลับก่อนนะฮะ ตัวปืนมาพร้อมชุดพร้อมเล่นนะครับเวลาใส่ก็กดพวกนี้ลงก่อนกด hammer กด reset ก่อน นะครับ เรียบร้อยแล้ว ตัวปืนมา1ปืน1 magazine นะครับแล้วก็อุปกรณ์พร้อมเล่นจะมีแก๊ส210 บาทลูก250 บาทซิลิโคน250 บาท speed loader 150 บาทอันนี้ก็จะเป็นชุดพร้อมเล่น แล้วมาติดตั้ง bearing hammer นะครับ350 บาท เก็บเสียง450 บาทอะแดปเตอร์350 บาทแล้วก็ท่อรีด950นะครับเซตแต่งตัวนี้อยู่ 2,300นะครับตัวปืนอยู่ 3,500นะฮะชุดพร้อมเล่นอยู่900บวกค่าส่งอีก200นะครับเซตนี้ก็เป็นเซตพร้อมเล่นรวมแต่งแรงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้แต่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาแต่งแรงแล้วมาทดสอบกันว่าแรงเท่าไหร่ ขึ้นข้างล่างก่อนนะครับ ป้งเข้าไป450นะครับ แก๊สลายพรางแก๊สแรง445 400บวกนะครับตัวนี้443 442คือ440บวกนะครับ นะฮะ440บวก แรงมากแรงมากนะครับ พอใส่ท่อยาวได้ลมนะครับ โอเคหมดนะครับปกติปืน Glock 34 ตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับมันแรงอยู่แล้วนะฮะมันแรงอยู่ที่ประมาณ340พอเราใส่ท่อรีด แล้วก็ใส่ท่อยาว นะครับใส่อะแดปเตอร์ใส่เก็บเสียงใส่ชุดแต่งตัวนี้เข้ามาอีกทำให้ตัวปืนมีความแรงเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ ชุดแต่งตัวนี้ก็อยู่ 2,300 บาทนะครับที่แต่งตัวนี้ ชุดแต่งก็จะมีอย่างที่บอกไปครับมี bearing hammer มีท่อรีดมีอะแดปเตอร์ มีเก็บเสียงนะครับมีเก็บเสียง ใส่อันนี้เพิ่งแต่งเสร็จเลยนะครับแล้วก็ยิงทดสอบ เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกระสุนกันครับไป ติดตั้ง 40 เมตรนะครับ เดี๋ยวมาลองยิงดู ประมาณนี้นะครับ 40 เมตรก็ไปถึงไปได้ไกลนะครับ จากที่มองมุมมอง ในกล้องนะครับ ผมคิดว่ามัน ลูกกระสุนมันวิ่งมุดไปนิดนึงนะมุดไปนิดนึงมุดลง ก็เดี๋ยวเรา hop up เนี่ยมันสามารถขอสไลด์ออกมาแล้วก็ปรับตัวนี้นะครับ หมุนเฟืองตัวนี้ เมื่อกี้มันมุดลงใช่ไหมครับ ผมจะดันมาทางลูกสูบนะครับ ดันด้านหลังเนี่ยดันได้อีกเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดมันมุดไปก็ดันมาด้านหลัง แต่ถ้าเกิดมันยิงแล้วมันเหินไปก็ดันไปด้านหน้านะครับ ดันมันสักนิดนึงนะครับ ผมว่ากลุ่มกระสุนน่าจะดีขึ้นนะครับ แต่อันนี้ ที่มาเช็คก็คือไม่มีเป๋ซ้ายเป๋ขวานะครับ มีแต่มุดลงก็ปรับด้านหลัง ให้ hop up มันขึ้นมาแค่นั้นเองก็ลูกก็วิ่งตรงแล้วนะครับ แต่เรามายิงให้ดูว่าตอนนี้ 40 เมตรอะลูกกระสุนไป ได้ค่อนข้างไกลและวิ่งค่อนข้างเร็วนะครับลูกปืน ฝากไว้อีกหนึ่งรีวิวครับสำหรับ Glock 34 ตัวนี้ ลูกค้าสั่งแต่งแรงมานะครับ แล้วก็ขอรีวิวจัดให้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันครับ อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ